เกม Pop It
ใช่ใช่ต้องเร็ว
โอ้ต้องเร็วและแรงด้วยเหรอ มันจะหลุดมันไม่ขึ้นแล้ว ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนสู่ซอฟปอม Channel กลับมาเจอกันนะคะกับซื้อมาเพื่อ EP ที่ 44 แล้วคุณพระซื้อมาเพื่อ ของไร้สาระบนโลกใบนี้มันก็แต่ของมีสาระก็เยอะนะในรายการเราว่าเป็นเล่น
เอาซอฟอยากได้แบบไหน
ของดี
นี่อ่ะของดีของดีแน่นอน
นี่เธอจะไม่เปิดอะไรเลยนะ
นี่แหละ
เข้ามาชิ้นที่หนึ่งเลยเหรอ
ใช่ครั้งที่หนึ่งอันนี้คอนเซปต์เก่ากลับมาละชิ้นแรกจะต้องเป็นแบบนี้
เราเคยมีคอนเซปต์ด้วยเหรอคะ ตกใจหมดเลยอะค่ะไม่เจอแล้วฉันเออมาฉันเจออะไรเนี่ยแดนแดนแดนฉันยังไม่ทันทักทายแฟนๆรายการผู้ชมเลยนี่รีบนะเนี่ยเอากล่องมาเลยอะ
ก็ทักทายพร้อมกับชิ้นที่หนึ่งได้
อ๋อสวัสดีค่ะทุกคนอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะคอมเมนต์บอกคิดถึงซื้อมาเพื่อสักหน่อยเฮ้ย นี่คือชิ้นที่หนึ่งค่ะนี่คืออะไรอะแว่น
เนี่ยชิ้นที่หนึ่งมันต้องเป็นแบบเครื่องแต่งกายไง
อ๋อนี่คือคอนเซปต์เหรอน่ากลัวมากเลยอะอันนี้คือเป็นการดึงเหรอ โอ้ยโอ้ยปิดตาได้ด้วยเธอการที่มันจะดึงอะมันกดดั้งอันน้อยๆของเรา
ซอฟต้องเอาดั้งสู้มันซอฟเนี่ยถ้านี่เป็นดั้งซอฟซอฟก็ต้องสู้มันสู้
บอกว่าดั้งอัน คืออันเนี้ยมีไว้เพื่อ เนี่ยมันดึงยากเธอเห็นไหมน้ำหนักมันดึงยากนะนี่นะที่วางดั้งเนี่ยคือเจ็บมากนะทุกคนมันเป็นพลาสติกแบบไม่เหมาะกับคนทำจมูกมาบอกเลยจมูกคุณอาจได้รับ damage ได้ขนาดไม่ทำมายังเจ็บเลยนะเอ๊ะหรือว่าเราต้องแบบเอาสิ่งนี้ไว้ข้างหลัง
ใช่ที่เคยลองทำคือไว้ข้างหลัง
แล้วฉันต้องดึงอย่างนี้ข้างหลังตัวเองอะนะมันใช้ยากกว่าเดิมโอ้โหแล้ววิสัยทัศน์คือแคบลงมากๆเลยอะคือปกติเราจะเห็นแบบประมาณนี้ใช่ไหมทุกคนตอนนี้เห็นแค่แบบ แค่เนี้ยเหมาะมากกับการไปช้อปปิ้ง
เฮ้ยใช่
เราจะได้โฟกัสแค่ของหนึ่งสิ่งเวลาเราเดินผ่านร้านข้างๆเนี่ยตรงเนี้ยระยะตรงนี้ซอฟไม่เห็นมือตัวเองแล้วนะตรงนี้ฉันไม่เห็นนะใช่ปะวิสัยทัศน์แคบปะตรงนี้ฉันไม่เห็นนะนี่ก็ไม่เห็นเฮ้ยมันแคบมากเลยนะนี่ฉันไม่เห็นมือตัวเองอะเฮ้ยหรือว่าเหมาะกับคนที่แบบเป็นคนหลุดโฟกัสได้ง่ายเนี่ยมันทำให้เราเวลาจะคุยกับใครเราหันหน้าไปตรงมากๆเพราะว่าตาเราเห็นแค่นี้เนอะไหมแต่เราไม่เข้าใจกับกิมมิคของการหลับตานะ
จริงๆ
นี่เหรอ ฉันต้องทำอย่างนี้กับตัวเองทำไมอะ ฉันก็ปิดตาอย่างนี้เหรอซ้ายขวาซ้ายขวาได้ด้วย ไม่เราไม่รู้ว่าภายนอกเห็นเราเป็นยังไงนะแต่เราได้ยินเสียงหัวเราะอยู่นะแต่อยากจะบอกว่าคนใส่อะให้ feeling เหมือนอะไรรู้ป่ะเวลาปิดตาอย่างเงี้ยเหมือนตอนตรวจสายตาเลยอะที่เขาแบบให้เราแบบมองไปค่ะ เห็นตัวเลขนั้นไหมคะอ่านจากบนลงล่างค่ะหลังเส้นสีแดงเห็นไหมคะเราอยากจะแบบทดสอบความตาปรือเหรอแบบว่า <laughs> ประโยชน์มันคืออะไรอะ
มันประโยชน์มันคืออยู่ในรายการซื้อมาเพื่อเนี่ยแหละประโยชน์ของมันที่สุดในชีวิตละ
ซื้อมาเท่าไหร่อะคะอันนี้
69 บาท ลดจาก109 บาทด้วย
ยังอุตส่าห์ลดจาก109 บาทด้วยเหมาะมากสำหรับการอยากใส่เพื่อโฟกัสจดจ่อแค่สิ่งสิ่งเดียวไม่มองอย่างอื่นเลยนะคะเพราะว่าวิสัยทัศน์มันค่อนข้างจะแบบ เล็กอะ
ซอฟก็ยังหาประโยชน์จากมันได้
เป็นคนเก่งอะเป็นไงของชิ้นที่หนึ่งนะและนี่ก็คือซื้อมาเพื่อชิ้นที่หนึ่งแว่นตาช่วยคุณโฟกัสซื้อมาเพื่อ
อ่ะชิ้นนี้เหมาะมากกับช่วงนี้
เหมาะมากกับช่วงนี้เลยเหรอ
ใช่
เจนชิ้นที่สองนะคะอุ้ยตกใจตกใจ เฮ้ยชิ้นนี้ดูดีมีประโยชน์และน่ารักอุ้ย ได้อะไรมาด้วยล่ะเฮ้ยอันนี้เหมือนเอามาปลอบใจกับเราเมื่อกี้นี้ที่ปวดตาไปแล้วเลยอะแต่อันนี้คืออะไรมันเทคโนโลยีดูดีนะเนี่ยนะเราสามารถเห็นได้ว่ามีพัดลมอยู่ข้างในนะคะ
ซอฟลองกดปุ่มดูได้นะชาร์จแบตมาให้เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็แบบมีไว้ที่ปิดปิดเปิดเปิดปิดปิดตรงนี้อันนี้เป็นแมวเหรอนะแล้วก็เปิดได้งี้อันนี้ก็ใส่ขวดน้ำเหมือนแท้งน้ำอะแต่กดน้ำไม่ได้ข้างบนเหมือนแบบใส่น้ำได้หรือว่ามันไว้พ่นไอน้ำหรือเปล่าเหมือนตามแบบงานแฟร์งานเทศกาล outdoor ที่เขาจะแบบมีพัดลม
จะบอกว่ามันใช่เลยซอฟมันคือสิ่งนั้นแล้วเป็นแบบพกพาด้วย
แล้วมัน ทำไม spoil เร็วมากเลยคือกำลังตื่นเต้นอยู่นี่ว่าข้างหลังมันมีปุ่มสองอันมันมีปุ่มพัดลมกับอีกปุ่มนึงที่เราเดาว่าเป็นการปล่อยไอน้ำหรือเปล่าเธอ
เอาก็มัน
spoil แล้วหมดเลย
เอาจริงมันยังไม่หมดซอฟต้องลองเอง
ได้3ระดับนะคะ วิปรับบานพับได้ด้วยอะกำลังจะถามเลยว่าถ้าฉันนั่งอยู่บนโต๊ะแล้วแบบน้องเป่าตรงๆจะไม่โดนหน้าอ๋อมันปรับองศาขึ้นมาได้เหมือนนั่งบนรถยนต์
ใช่
อ๋อแต่ปรับซ้ายขวาไม่ได้นะแต่ไม่โดนหน้าอยู่ดีอะ อ๋อต้องวาง อย่างนี้อย่างนี้โอ้โหออกเฟรมกล้องเลยรูนี้ต้องพ่นอะไรออกมาได้แน่ๆเลยทุกคน
ซอฟคิดว่ามันพ่นอะไรได้
พ่นน้ำไง
ถูกต้อง <laughs> เนี่ยซอฟน้ำ
อุ้ยน้ำเย็นว่า น่ะเธอให้เราเอานี่ใส่อันนี้เอง
ใช่
how
ต้องใช้ความสามารถ
อีกแล้วความสามารถอีกแล้วแล้วเป็นน้ำเย็นซะด้วยสดชื่นชื่นใจเวิร์ก
ใช่ นั่นไง
เนี่ยเปลี่ยนมุมมองเราก็ปลอดภัยก็คือเมื่อกี้เรากะอย่างนี้แต่มันมาหล่นข้างล่างข้างๆใช่ปะเราก็เลยขยับถ้วยออกไปเนี่ย safe ขึ้นเยอะเลยถึงยังหกอยู่บ้างโอเค เอาละนะ1 2 3เฮ้ยดึมเฮ้ยตกใจ วู้ อุ้ยเย็นน่ะเฮ้ยเราต้องเปิดพัดลมด้วย รู้สึกเหมือนมีคนวีนใส่อะ <laughs> ดูน้องดิโอ้ยลมเย็นสดชื่นไม่แน่ใจว่าเอาน้ำเย็นมาด้วยหรือเปล่าอ่ะ อุ้ยเย็นดีอ่ะ
เนี่ยตั้งใจให้มันแบบเย็นสุดขั้ว
เหมือนฉีดปวกเลย
ลืมบอกคอนเซปต์
เอ้า
จะบอกว่าชิ้นนี้จะเป็นชิ้นที่ขอทดลองคอนเซปต์ใหม่หน่อยเถอะ
นั่นก็คือ
ซื้อมาเถอะเนี่ยอันนี้เป็นการชิมลางว่าถ้าเกิดคนชอบอะซื้อมาเถอะจะมาจริง
อ๋อนี่คือเป็นการทดสอบรายการใหม่ภายใต้รายการเดิม
ๆใช่
อันนี้ก็เพิ่งรู้ด้วยนะคะทุกคนคือที่เขาตกใจก็เพิ่งรู้ด้วยอ๋อคือตอนนี้ทีมงานเรามีการคิดถึงคอนเซ็ปต์รายการ
ใช่
ซื้อมาเถอะ
ใช่
ซื้อมาเถอะเป็นยังไงคะไหนเราขายคุณผู้ชมกันค่ะ
มันก็คือของที่แบบมันน่าซื้อมากมันดีจริงๆอะไรเงี้ยซอฟแบบ
แบบเป็นของที่มีประโยชน์
มีประโยชน์
กับชีวิต
ใช่แล้วก็แบบราคาดีด้วยหน้าต่ำ
ราคาดี
ซอฟคิดว่าให้เท่าไหร่คิดให้เดาอะดูจากเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วย
139 บาทนะไม่รวมค่าส่ง
ทำไมซอฟถ่ายถูกเลย
ฮะถูกเลยเหรอ139เหรอ
<laughs> ทำไมถ่ายถูกจังมันถูกไป
อ๋อ ก็นึกว่าเก่งแบบทายถูกจริงเลยอ่ะ199 329 259
เกือบละ259เลยเกือบมาก
289
สูงไป
279
สูงไป
270
สูงไปนิดนึง
269
สูงไป
265
ต่ำไป2ตอน
267
ถูกต้อง
โอ้ยแต่มันน่ารักมากจริงๆนะคะทุกคนเฮ้ยมันเย็นจริงๆนะเป็นไงคะรายการซื้อมาเถอะเราเป็นช่วงไว้ก่อนไงเป็นซื้อมาเถอะอ๋อเพราะก่อนหน้านี้แฟนๆรายการก็จะมีแบบว่าของซื้อมาเพื่อบางอย่างมันดูมีประโยชน์จริงๆแล้วก็ไปหาซื้อไปตามๆ
ใช่
ใช่ไหมคะหลังจากนี้คือถ้าซื้อมาเถอะเนี่ยทุกคนชอบเราก็จะกลายเป็นช่วงรายการที่รวบรวมของที่เฮ้ย Gadget Amazing
ใช่หน้าตามมีประโยชน์แน่นอน
หน้าตามีประโยชน์แล้วอาจจะแปลกตามีอะไรให้สนุกสุขสันต์ได้อย่างนี้
เนี่ย ใช่
โอ้ซื้อมาเถอะนะคะเฮ้ยชอบรายการถ้าใครชอบให้ทำอะไรดีคะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเนี่ยคุณผู้ชมอยากดูซื้อมาเถอะต่อล่ะ
เนี่ยถ้าใครชอบ กด1มาเลยสแปม1มาใช่คอมเมนต์1เอาให้เยอะถ้าเยอะเราก็จะได้แบบรู้ไงว่าชอบจริง
เอาคอมเมนต์หนึ่ง อ๋อนับหนึ่งแบบหนึ่งหนึ่งเยอะๆอย่างนี้หรือว่าแบบเอาหนึ่งกดหนึ่งกดหนึ่งกด
ยังไงก็ได้เอาให้รู้เจตนารมณ์ว่าอยากดู
ว่าอยากดู โอเคโอเคโอเคค่ะอ๋อนี่คือเป็นของตัวอย่างนะคะสำหรับสิ่งของเป็นซื้อมาเถอะเพราะมันดีน่ารักมีประโยชน์นะคะและนี่ก็คือชิ้นที่สอง ต่อมา เราไปชิ้นที่3กันต่อดีกว่านะคะนี่คือเรายังซื้อมาเพื่ออยู่ใช่ปะหรือนี่คือซื้อมาเถอะนี่คือเราเปลี่ยนรายการแล้วเหรอซื้อมาเพื่อ
ชิ้นเนี้ยเป็นซื้อมาเถอะต่อเนื่อง
ซื้อมาเถอะต่อเนื่อง
ใช่
ไหนดูซิมันจะเป็นว้าวเฮ้ อาจจะเฮ้อาจจะเฮ้อย่างเย็นของมันดูแปลกๆอ่ะเขาบอกว่าห้ามเอานิ้วแหย่เข้าไปนะคะไม่รู้กล้องสองจะเห็นไหมมันอยู่แบบเนี่ยค่ะแต่หน้าตามันดูไว้หนีบอะไรสักอย่างอ่ะมันเหมือนมีแบบ แท่นข้างบนตรงนี้นะคะนิ้วแตะได้ไหมแตะได้
ตอนนี้ยังแตะได้เพราะมันยังไม่มีไฟฟ้า
ดู spoil แล้วว่ามีไฟฟ้าแล้วก็มีอีกด้านหนึ่งเหมือนเป็น เนี่ยค่ะ มันเหมือนแกะได้อ่ะตรงกลางอ่ะ
แนะนำว่าอันเนี้ยมันสามารถเปิดออกมาได้ด้วย ใช่ ใช่เบาๆไว้ก็เบาๆ
อ๋อเบาๆ แล้ว
ซอฟจะได้เปิดตรงกลางมันได้ง่ายขึ้น
มัน อ๋อที่ใส่ถ่านแต่มันไม่มีสวิตช์ on off เลยนะใส่ถ่านแล้วไงต่อล่ะ
ใส่ถ่านก็คือสตาร์ทเลยเอางี้เดี๋ยวเอาอุปกรณ์สาธิตให้แล้วซอฟจะรู้ทันที
อ๋อของอุปกรณ์สาธิต
อ่ะซอฟอุปกรณ์สาธิต
เราควรดูอุปกรณ์สาธิตก่อนไหมจะได้รู้ว่าใส่เสร็จแล้วทำอะไรเนาะ
ดูก่อนดีกว่าซอฟน่าจะชอบด้วย
เจ นอุปกรณ์สาธิตฮะช่องขนม เฮ้ยขนมเต็มเลยสปอนเซอร์เหรอ
น่าเศร้าแต่ไม่ใช่
โอ้ยขนมอ๋อ รู้ละมันเป็นตัวซีลปิดปากอีกรอบนึงปะ
ถูกต้อง
โอ้
เป็นตัวซีลพกพา
ก็คือตัวขนมพวกนี้เนี่ยบางทีเวลาเรากินเสร็จเนาะเราไม่มีที่หนีบหรืออะไรเราอยากจะซีลกลับไปให้เป็นเหมือนเดิมใช่ไหมคะเราก็ซีลได้เลยอ๋อนี่คือ
ใช่มี2เวอร์ชันไงแกะแล้วก็มียังไม่แกะให้ซอฟแกะสดก็มีเหมือนกันให้เลือกเองเลย
ตัวอย่าง เราว่าถ้าอย่างเงี้ยมันเกือบจะใช้งานไม่มีประโยชน์ได้ดีนะถ้ามันเสียอย่างเดียวจริงๆเลยคือมันน่าจะมีสวิตช์เปิดปิดนิดนึงอะ
วิธีใช้ก็คือสามารถลูบเลยซอฟลองเอา
รูปเลยเหรอหนึ่งจุบนะหนึ่งจุบตรงนี้ก่อนนะเฮ้ยเหมือนได้กลิ่นอะไรสักอย่าง คิดไปเอง หรือกลิ่นชีสชีโต๊ะที่กระพือออกมาโอ้กลิ่นชีสชีโต๊ะจริงด้วยโอเค
ลองรูดออกรูดออก
คือเสียเวลาตรงนี้เอาจริงเอาหนังยางมัดกลับเหมือนเดิมอะเร็วนะเร็วกว่านะ วิ ติดแล้ววิติดแล้วจริงด้วย สมาธิสุด
มันไหลออก
เงยมันไหลออก
เฮ้ยแต่ว่าได้อยู่
โอ้ยนี่ไงติดแล้วอุ้ยติดแล้วโอ้แต่ต้องฝึกทักษะเหมือนกันนะจับได้ค่ะไม่ได้ร้อนเราลองแกะไหม
โอ้
มันแข็งแรงขนาดนี้เลยเหรอมันยังไงตอนเข้าไปถ่ายตอนออกไหมอุ้ยอุ้ยให้ feeling เหมือนได้ขนมห่อที่2เลยดูนี่แกะแล้วขาดอย่างนี้ด้วยใช่มากเลยมีอะไรมาให้เราลองซีลเหรอคะมาแล้วมาแล้ว
เนี่ยมันแกะมาตลอดเลยซอฟอยากลองซีลกลับมันก็ไปเหมือนเดิมไหม
ซีลหนถุงน้องเหรอไม่ให้น้องอยู่ข้างในเหมือนเดิมเหรอหรือว่าเราจะลอง
เออลองซีลแต่ถุงก็ได้นะ
ซีลแต่ถุงไหมหรือซีลแต่อันนี้ไหมคืออยากรู้ว่า
ก็ได้นะ
texture มันติดไหมอะเนาะ
อ่ะได้
1 2 3มันก็ติดนะติดอู้ติดเลยล่ะแต่มันดีจริงๆนะเราว่ามัน adapt งานประดิษฐ์ได้อีกเยอะมากเลยซื้อมาเท่าไหร่อ่ะอันนี้
อ่ะให้เดาราคาดีกว่ารอบนี้เดี๋ยวให้เดาตัวเลขเดียวจบเลย
79แต่ทำไมเงียบ
30 บาท
โอเคเข้าใจและ feature หลายอย่างที่หายไป
เนี่ยถ้าซอฟให้เขาใส่ปุ่มเปิดปิดอ่ะมันก็จะเป็น40 บาท
เธอ10 บาทเพื่อความปลอดภัยในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเราว่ามัน is okay มากๆนะก็สมตามราคานะคะเดี๋ยวนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาเราซื้อของเครื่องใช้ไฟฟ้าออนไลน์มาเนาะเราก็ต้องระมัดระวังในการใช้ด้วยบางอย่างเนี่ยราคาก็ถูกย่อมเยาจริงแต่มันก็อาจจะตัด feature เรื่องความปลอดภัยหรือความ practical ในการใช้งานบางอย่างออกไปด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าถามว่าเอามาซีลให้แบบซองมันติดกันติดไหมมันติดนะคะทุกคน ซื้อมาเพื่อ ชิ้นต่อมา และชิ้นนี้นะคะ หาไม่น่าเจออู้อาจารย์เฮ้เจนเจนมันเหมือนสายพาดไหล่กระเป๋าห้อยอะไรเต็มเลยอ่ะ เฮ้มันเอาเข้าเอาออกได้ด้วยตรงเนี้ยนี่ค่ะทุกคนมันจะเป็นแบบว่าดึงออกมาได้เนาะมุดออกมาปุ๊บเราเหมือนใส่ห้อยอะไรได้สักอย่างหนึ่งแล้วเราก็เหมือนเก็บเป็นคอลเลกชันได้ทำไมต้องเหลือ3อันด้วยอ่ะแสดงว่ายังมีอันนี้อีกเหรอ
อันนี้คือครบแล้วครบในการใช้งาน
อันเนี้ยเหมือนเป็นที่นิ่มๆไว้ใส่เวลาแบบรองหน้าผากไง ไอ้พวกแบบรองกันเจ็บอะเรารู้สึกมันต้องอยู่ตรงแขนแต่มันดูไม่ได้น่าจะรัดกับอะไรได้เลยอะมันแค่รองเฉยๆอะ แล้วอันเนี้ยเอาไปอะไร ไม่เข้าใจ
เฉลยเลยแล้วกันนะมันเป็นอุปกรณ์ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายเหรอ
ใช่ออกกำลังกายใช่ออกกำลังกายนิ้วจะบอกนิ้วก็ไม่ถูกจริงๆมันคือ
อันนี้คือใส่นิ้วเหรอ
hand grip strength อ่ะเราต้องพยายามใส่เข้าไปในมือให้ได้ก่อนอ่ะข้างที่ถนัดนะ
ข้างนี้ อย่างนี้แน่เลยโอ้ เข้าใจแล้ว
อ่ะก็จับอ่ะได้ละ
โอ้ โอ้แล้วก็อย่างนี้ปะ
ใช่ถูกต้อง
โอ้อย่างนี้ ฉันดูเหมือนมนุษย์กลายพันธุ์เลยอะเฮ้ยมันเป็นความรู้สึกแบบปล่อยปุ๊บนิ้วมันดึงโดนดึงกลับมาทันที แล้วเราต้องทำยังไงอะก็คือ
ก็เนี่ยแหละอันนี้ถูกแล้ววิธีก็คือเซตแรก20ครั้ง
ไอใช้เครื่องบีบๆมันก็ง่ายเหมือนกันนะทำไมเราไม่ใช้เครื่องบีบๆนั้น
มันอาจจะคนละส่วนกันอาจจะต่างกันนิดนึงอันนี้อาจจะโฟกัสที่ข้อนิ้วกล้ามข้อนิ้วมันเบาไปใช่ไหมสงสัยเลือกแบบเบาไปหน่อย
ไม่ เมื่อยอยู่
จะบอกอันนี้คือ
มันเมื่อยถึงตรงนี้เลยอะมันเมื่อยถึงตรงเนี้ย
จะบอกอันเนี้ยเลือกซื้อความหนักเบาสุดคือ20ปอนด์ก็เทียบเท่าประมาณแบบ9โล10โล
นั่นเบาเหรอคะ
<laughs> เบาสุดแล้ว
เธอเห็นมือเห็นนิ้วใช่ไหม9 โลกับ10 โลเหรอคะ
เขามีให้เลือก20ปอนด์40ปอนด์แล้วก็60ปอนด์
เราดูเหมือนคนแบบ หลอกหลอนอะไรสักอย่างตลอดเวลาโห
เริ่มรู้สึกว่าเอามาเบาไปหน่อยอะ
ตามฉันก่อนฉันปวดมากเลยตอนนี้
ไม่เพราะว่าที่เห็นตอนที่ซื้อมาคือเขาน่าจะใช้แบบแรงสุดแล้วเขาไม่สามารถที่จะดึงออกมาได้เลยคือแบบเขาไม่สามารถที่จะ
เธอคาดหวังเห็นอะไรจากเราเหรอจริงๆแสดงว่าถ้าเราอยากจะซื้อเปลี่ยนเนี่ยเราคือซื้อแค่ตัวยางได้ใช่ไหมคะ
ออกมาได้เลยอะ ใช่จริงๆมีมาให้ด้วยมีอะไร
โอ้ เธอลองยังเธอหาว่ามันแบบ
มันเบามากเลยพอมาลองเทสแล้วแบบโอ้โหไม่รู้สึกอะไรเลยอะ
แล้วนี่ก็คือเครื่องออกกำลังกายกล้ามนิ้วมือค่ะ
ไม่รู้ว่าถูกไหมด้วยนะเดี๋ยวกลัวเจอ
ใช่เราไม่มั่นใจว่า
นักโภชนาการบอกว่าไม่ใช่เลยสักนิดเดียว
หรือจริงๆมันเป็นหรือว่าใครทราบไหมคะว่าสิ่งนี้เนี่ยจริงๆมันมีชื่อเรียกทางการไหมว่าอะไรอย่างไรนะคะช่วยคอมเมนต์เป็นวิทยาทานความรู้ให้กับซอฟทีมงานและคุณผู้ชมทุกท่านร่วมกัน โอเค ซื้อมาเพื่อ
จะบอกชิ้นเนี่ยเป็นซื้อมาเพื่อที่ซื้อมาเถอะเป็นไง
เธอจะแบ่งให้งงทำไมล่ะเนี่ยเจนเจนอุ้ยเราเจอเลยอะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ มีคน inbox มาเยอะมากว่าอยากให้เราเล่นอุ้ยขอบคุณที่ซื้อมากำลังอยากได้เลยมันคือ Pop It นะคะทุกคนที่โอ้โหแค่กดก็คือแบบเหมือนรู้สึกคุ้นเคยอะก็คือ
ปกติแค่กดไม่พอการเด้งกลับมาฟินกว่าอีกฟินสุดๆ
มันฟินมากเหรอ คือปกติอย่างเงี้ยเราเล่นเสร็จใช่ไหมคะเราต้องพลิกอีกด้านนึงเนาะเพื่อจะกดกลับไปทีละรูใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันจะมีความแบบบรึบทีเดียวแบบ1 2 3ฮู้ฮู้ดีจังเลยแต่มันไม่หมดเพียงแค่นี้เรารู้เพราะว่าเราจะสามารถเล่นได้
Welcome to the push game.
พูดภาษาอังกฤษด้วย
Memory mode.
โหมดความจำ
Story mode.
โหมดทำคะแนน
Multiplayer mode.
เล่นด้วยกันหลายคนโหมด
Stage mode.
ไหนลองเล่นนะ
Memory mode.
Memory โหมดก่อน
Level 2.
1 2 3อ๋อ1 2 3เล่นไปแล้ว1
เฮ้ย
2มันดูถูกเราอะมันให้แค่2 เม็ดเองอะ1 2 1 2ทำไมมันให้เราแค่2 เม็ดอะ เกิดอะไรขึ้น
Level 2.
อ๋อเพิ่งด่าน2
1 2 3 อุ้ยเสียงชนะมันดูดีเนาะเอ้าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นหนึ่ง
นี่ นี่หนึ่งสองสาม นี่
Level 3.
ดูทรีแล้ว1 2 3 4เปลี่ยนโหมดดีกว่า
Scoring mode.
Scoring mode เหรอ
The highest record, 0 points,
อ๋อ The High
อ๋อ
0 points.
Record 0 คะแนน
อ๋อไม่เคยมีใครเล่นมาก่อน
ใช่ไหมอ่ะน่าจะใช่เนาะ
ใช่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 ต้องเร็วยิ่งเร็วได้คะแนนเยอะ
โอ้ต้องเร็วและแรงด้วยเหรอ เป็น aggressive pop it มาก มาเลยมันตีตุ่นเลยอะฉันเหมือนโดนแกล้งเลยเมื่อกี้เล่นกล้ามเนื้อนิ้วมา <gasps> ขาด
เฮ้ยท็อปขาด
ขาดอะหรือมันแค่หลุดมันขาดเลยก็มันบอกต้องกดแรงๆอะมันขาดขามือเลยซื้อมันเท่าไหร่เหรอ
189
189
มันถูกนะ ถูกไป
เหมือน feeling pop it ว้ายหนักกว่าเดิมอีก คือพอมันต้องลงไปลึกๆมากๆอ่ะมันเลยต้องแบบลึกอ่ะทุกคนเข้าใจใช่ไหม มันจะหลุดทุกคนว้า มันไม่ขึ้นแล้ว ฮัลโหล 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 อย่างที่บอกว่ามันเป็นกิมมิคแหละตัว pop it มันทำให้ feeling ในการกดมันแบบมันขึ้น แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ คือไหนๆน้องก็เปิดแล้วนะ คือข้างในมันจะเหมือนมีเป็นเซ็นเซอร์เป็นปุ่มเลยอะเราต้อง make sure มันลงไปถึงตรงนั้นอะดังนั้นบางครั้งเมื่อกี้เราซอฟกดลงไปแล้วอะตัว pop it มันบุ๋มไปแล้วก็จริงอะแต่ไฟยังติดอยู่เราเลยต้องกดแบบยุบไว้อีกให้ไฟมันดับขอโทษมันพังแล้วมันพังเพราะขาดเฉยๆเฮ้ยแต่สนุกมากเลยอะซื้อมาเพิ่มนะ
ได้เดี๋ยวไปเบิก189
เฮ้ยชอบนะชิ้นเนี้ยสุดยอดค่ะกับเกม Pop It ซื้อมาเพื่อ และนี่ก็คือซื้อมาเพื่อนะคะ ที่ปนๆกับซื้อมาเถอะใน EP นี้นะคะ มีของทั้ง 5 ชิ้นตรงนี้เนี่ยอันไหนเพื่อนๆคอมเมนต์บอกหน่อยว่าสำหรับทุกคนชอบหรือแบบโดนตาโดนใจกับของชิ้นไหนประเภทไหนเพราะอะไรบ้าง แล้วถ้าเกิดใครนะคะ อยากเห็นรายการซื้อมาเถอะแบบเป็นจริงเป็นจังเป็นลายของตัวเองเลยก็คอมเมนต์บอกเช่นกันค่ะและที่สำคัญถ้าชอบรายการของช่อง softpomzchannel นะคะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เนอะและที่สำคัญจริงๆ กดติดตาม Subscribe นะคะ support กันชวนเพื่อนมาดูด้วยกันเยอะๆนะคะเพราะทุกๆ reaction ทุกๆ feedback จากทุกคนและทุกๆการสนับสนุนมีความหมายกับซอฟและทีมงานมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
นี่คอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์หนึ่ง
อ๋อคอมเมนต์หนึ่ง
ใช่คอมเมนต์หนึ่ง
หมายถึงเม้นหนึ่ง
หมายถึงคอมเมนต์เลขหนึ่งจะได้มีซื้อมาเถอะไง
อ๋อไม่ใช่แบบเม้นหนึ่งคนแรกมาทาง
ไม่ใช่ไม่ใช่ยังมีคนแย่งเม้นต์หนึ่งกันอีกเหรอ
มีนี่
จริงเหรออ่ะเม้นต์แรกเนี่ยนี่
เป็นความภูมิใจนะเม้นหนึ่ง
คือเม้นต์แรกเพราะ
อ่ะเธอแย่งคอมเมนต์ในนี้เลย
ใช่แย่งคอมเมนต์ว่าหนึ่ง
ใจร้ายนะเราอ่ะ